นายโอ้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 ยโอ้ยเนื้อ โอ้ โอ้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 ยนั่นละนา โยกไว้ โยกไว้ ต่อไปไปน้ำมันสมสุขสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะ ชาวบ้านเฮาเบิร์สุขุสุคน ชาวบ้านโนนสมบูรณ์ที่น่ารัก สวัสดีค่ะ เฮ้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 เจ้า ขอบใจ ไปกับเสียงแม่น้ำเรือ จากใจดอกเมยเป็นนภา มารอมอนแฟนแฟนหลายปีที่รับใช้แฟนไทยได้ได้เขา แรงใจมากล้นทาง หนูยังซึ้งเหลือขนาดมาทานตามสัญญาบอกข้าวก้าวไปสู่หานอ้อขอบุญสุขคนมีมากล้นเหลือที่คณะดำกลับมาแฟนแฟนดังคือคำพูด ปีนี้มีสัญญามาใหม่ขอได้ใจจากเจ้าจะไปอย่าไปว่า ว่าสบายเพื่อเจ้าได้เป็นจ่าเป็นภาวรแฟนอย่าสิลืมเลือขาด บางวันอยู่ในอ่อนล้าแต่ด้วยศรัทธาแรงใจของแฟนแฟนทั่วแดนไม่ว่าทิศเดถึงจะไกลหรือไม่ไม่หวันด้วยใจที่รักและผูกพันโอ้รอวันเมื่อไรจะย้อนมา แม้ หากแฟนยังไม่หลัง เห็นนภา ชื่อนี้สลาไกล ขอบคุณแฟนที่รักผมสู่ตลอดมา หากเมตตาเชียร์หนูอย่างนี้ตลอดไป ขอแฟนให้แรงใจคือเก่าขอแฟนให้แรงใจคือเก่าไปให้ตัวเจ้าเจ้าพาทางโอ้โห ว่าซื้อไว้คือเก่าเดแฟนจ้าเป็นฟ้าวอนเป็นขอบคุณหลายๆจ้า วันนี้ อย่าลืมน้องโอ้ หมอแคนหมอแคนหมอแคนเราผู้สาวหนาแล้วฟังเสียงหมอแคนก่อน เฮ้ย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 
เพลงไทยมาท่ากันไทยช่องรับเรื่องตับก่อนได้นะ
หมอแคนเอวน้อยหมอแคนโอน้อยใส่นิดนิด เฮ้ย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 เจ้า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 
ป้าดมารับไฟยิ่งแหม่ เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่น
เดินทางมาจากขอนแก่น
เราพอดีมาฝากซื้อฝากเสียงพี่น้อง
ทางอุดร
อ่ะลำสิ่งลำยาวใต้พี่ดอกเหมยครับ ฮิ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 
ขอเสียงคนหีเขียวหน่อยจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า เฮ้ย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 โยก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 
เอา ขอบคุณคร
ใครั
บ
มีวันนี้ขอให้ได้สามีกลับบ้านทุกๆคน สวัสดีปีใหม่ไทยขอให้ได้ผัวใหม่ได้เมียใหม่กันเมื่อสุขุสุคนทั่วหน้าทั่วตา
ฝากหมอลำสิ่งดอกเหมยเพชรภาสมสูงครับพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รับงานทั่วประเทศนะครับ
ขอบคุณค่ะโอ้เนี่ยบอกสมเยี่ยมว่าเป็นตะเข้มแต่ใหญ่ ว่าเป็นตะเข้มไม่หรือเนาะ ได้ค่ะ เอาฮะนี่ เอาฮะนี่จังหน่อยเด้อมาเบิ่งพบผ่านพบข่าวพบข่าวแล้วมาสอนแล้วสิลิลิลิของจริงมีบ่มันบ่มีแต่ละให้มาก่อนเสกันขอบคุณหลายๆค่ะ สร้างความมันความมันในใจอยากคิดไปเรารวมน้อง อาศัยในเลยาดองเรารองของกินสุข สิเอาสิงสิงละตกมัน คงไปหาเก็บบ้านขันเทาอยากมึงเรียนกินกันจนเมา เอาละจ้าละให้ใจมันปวดเฮ้ย จะดิจะดิจะดิจะจะดิจะดิจะดิจะใส่กันกับเสียงลำเสียงกันสิกันละให้มันละเอียดเย็นกินกันละให้มันเกินแก่พอแก่คนเอละเอาสิเข้ามา
เอาเช้า
เอาฮะนี่ เอาฮะนี่เฮ็ดสินะถูกฝนมาตกฝนมาตกแต่เฮ็ดบังไฟแห่ซุ่มบ่แม่เล่นกันใส่เฮาพากันเมาละโทละโอพากันโอละโอสิบ่ไปสักคำละว่าโอแล้วโอ ขอบคุณหลายๆค่ะ โอ้เฮาโอ้บอกว่าเฮาโอ้ ไม่เจ้าหาลงที่โต มันโอ้ลงที่โต มันผสมเรามาฉันแกง
มันมาทบกันมาขันแข่ง
ในกับแม่ให้มีรถลีลา
กันมาแข่งมีลูกที่ลา
ลงไปยังหามลง
ไม่จักแล้ว
ยาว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 สิ่งเสียงที่จะบอกไปทำน้องบนจริงมีใบเอามาได้อีสันจะต่อมาเด้อแม่มาเด้อพ่อผู้ใดเห็นนี้เสียดีให้ได้ ก็อยากเราไปทำดอกสักก็อยากเราไปทำดอกสักอยู่ก็โดนอีกสองร้อยปีมาเราตอนกำลังดีมาเราตอนกำลังดีจำเป็นเรียกว่าสไตล์ให้ใจมา มันหาละพาบ้านพามวนเอสมวนละเด้อคอยมวนเห็นแน่นั่นเห็นบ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 ่แกนบ่ยาพี่เด้านั่นเห็นบ่แกนบ่ยาพี่เด้านั่นเห็นบ่แกนบ่ยาพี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 ่นั่นเห็นบ่แกนบ่ยาพี่อาเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ
ออกเต้าดีโอลูกหลานพี่น้องเช่าเพื่อคุณเหี่ยวหมอแค้นนี่พี่โอน้อยหมอยมันจุก
ขอบคุณดีดีด้วยมาหาที่หลังเวทีด้วยนะ นั่นเห็นบอกเห็นพอยาพี่ขอบคุณมาดามดีดีด้วยนะคะเยี่ยมหาพอดี ลงเด้อ โอ้ ขอบคุณหลายๆจ้าแม่โอ้ยอดซ้อนหลาย ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ เอามาแค่รับตีมสะกอนอุ้ยเอาซ่อนมาไปพี่น้องข้างอุดรเด้อเนาะ มาจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ จ้า เฮ้ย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 คุณแม่ต้องทายไปฟังกับเรื่องว่าสั่นมันแสงมันแย่งหนา เฮ้ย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 เออ โอ้ยเอาซ่อนแอว
หมอแค้นขึ้นไปหานางเอกมาล่ำแน่ไปเดาซะเล่าให้เราดีใจเนี่ย
เดาแห้งบ่ได้นี่มันข้ามงกุฎ ข้ามงกุฎนี่เดาแห้งบ่ได้ เดาบ่ได้ย้อนเอาเนาะ ย้อนเอาฮอนฮอนเอา เอาหมอหมอแค่เดาโหลดก็เป็นหยังดอกแกเป็นพวกยังไงเดาแห้งบ่ได้ ข้ามงกุฎเดาแห้งก็บ่ได้หีเขี้ยวบ่ได้เต็มที่เลยบ่ได้มาแบบหวานหวาน
เอาราชินีลำสิ่งมันต่อจังเสียอะไรใหญ่
มาแบบสวยๆ เฮ้ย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  ว่าฟังลำขอถามสามคำสิบอยกินข้าวกับยังจังลูกลาหลอกคักละแน่บ่ต่อแล้วปืนถือบัวในหน้าเวทีเด็กน้ำเมาไอ้ลำฟังลำพับเพียบเรียบร้อยต่อกันกับเขาเลยค่ะแม่นไม่กระสอบ
นั่งเฮ็ดหยัง
ลำเป็นหนึ่งในล้าน นี่แหละใจเลยบอกเคยพ่อบอกเคยเห็นเจ๊เด่นหน้าลายังดาวอ่อนฟันอยู่เพิงหันมาเสียนพางกระสนสตาแรงบุญมาลา มาเป่าฟังลำอยากส่งไปลำแค่ไรอยู่ป่ามีไออยู่เคียงข้างขอไหลได้บ่ติดต่อเบือทาง ยุดว่าผู้ชายกลายเป็นกระเทยไปเบิดแล้วสามหมอลำอยากได้แนวเสียงเดียวรูปดาวหาก่อนภาษาลำสอดแกงยังขับแล้วก็ของคนเห็นแทนรักแรกพบขอจบหยุดยังขอยังกระซาบมีไออยู่เคียงข้างเดิมยังเออ ไอ้จะมาข้างไฟแห้งแล้วทั้งดึง มาแค่พอเราเอพีมาแต่พีนี่จะพอสิแต่บอกขอแล้วซ้ำ ลำบางบางฟังลำไปน้ำใจพอเราติดต่อและมีพอมีพอรอคนจะเสียทีแล้วจะรักขออะไรให้น้องใจจะเกิดจะตัดติดต่อมือบอกไปใช้ได้บ้านสอง สะเอือสะอ้อนหน้ามือตะมอนหลังฟังลำเยอะสิว่าไม่ เทคโนโลยีที่นี้ผ่านจรวดหลอกจอกให้บ้านยามแรงแต่เบื่อยังไงกับป้าไปยิ้มมาพามีไออยู่เคียงข้างยอมรับมือสีได้บ่นอ เดี๋ยวก็ใจไว้ไฟมาพอเราจะก่อนเดี๋ยวก็ใจไว้ไฟมาเยี่ยมพอเรา เราฟังลำให้เอา นี่มัน
โอ้ยอย่างมงกุฎเดือนดิ
แม่มันสักว่าคนนี่เลย เฮ้ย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 มักแล้วพออีลอยได้พี่มักแล้วพี่อีได้พอสิได้พอขอถามสามคำมักมาฟังลำไปน้ำในบ่อเบอร์โทรติดตามมีบ่มีบ่รักคนจะเสียและทีเราจะรอขออะไรให้น้องใจจะเกิดจะตัดติดตัดมือบอกจะได้ว่าสอง สะอื้นสะอ้อนหน้ามือตะมัวมักฟังลำอยากสิความไป
ตกใจ
ลำไปลำไปลำไปลำอยู่บ้าน เทคโนโลยีสินิพพานจะรวดหลอกจอกให้บ้าน ยามแห้งจะเบื่อยังไงก็บ้าไปยิ้มมาพามีไออยู่เคียงข้างยอมรับไปเสียเองพอนอ ขอบคุณค่ะ เจอคนใจไฟไฟมาแย่มขอร้องสกอนเจอคนใจไฟไฟมาแย่มขอร้องสกอนบ่าวบังลำคนนี้เอาเดี๋ยวรอรอตายแท้แน่นอนมักแล้วพออีหลอดได้ปีมักแล้วพี่อีหลีได้พอมักแล้วพออีหลอดได้ปีมักแล้วพี่อีหลีได้พอสิได้บอกขอสักคำ มักเบา ทำกาม อีหลี เด้อ โอ๊ยปวดซ่อนหำหมอแช่น มันแม่นเหมือนที่หลีเจละโอ เนี่ยก็สนใจบังหนามึงเลยเนี่ยตอนนี้กูบังแต่ข้างล่างยังเดี๋ยวเรากูสงสัยว่ามันแม่นของแท้บ่
โคตรพ่ออีหลีนี่มันหมอลำอะไร เอาฝากเสียงงานน้องเอ๋ยเพชรภาสมสุขครับ ตำนานหมอลำซิ่งทั่วประเทศ
One two four ลืมจังเลยชื่อเราเอ่ยไม่ก็สนใจแต่ไม่ไหวก็บอกกระบอนคนจะจริงนอเรามาแต่หางน้อยเอาตัวไรไฟไว้ก็โง่ก็เลยออกจะนอเขาบอกว่าไว้จะเออในตัวเองแม่ห้างอย่างเฮาจึงได้เป็นเอาสงสารเองที่มาจะแน่ตัวแต่อย่าแต่มาจิ้มกูจริงอย่าแต่ตัวน้องบ่แห้งอย่าถือกูเพียงเพราะเป็นไม่ห่างอย่าพี่ว่าจิ้มพระจันทร์บ่ในมาปั๊มคือกับรำพัน อย่างเฮาจริงจริงนอ โอ้ยน้องอันนี้เออมันนั้นพันโลกมาดู เป็นส่วนไหมมันสักแห้งเนาะ เลยพี่เจ้าพี่เจ้า ถึกจ้าจ้าจ้าเลยถึกจ้าถึกจ้าถึกจ้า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 
อะไรสิลูก
ได้ยินข่าวว่า แค้นดวงนี่ผู้ใดเอลดีผู้ใดเป้าได้แสดงว่าผู้นั้น มันอยู่ในมือไผผู้นั้นต้องเอลดี
แม่เจ้าเอ้ย
มันขึ้นมันแค้นมันไม่ได้เป็นน้ำคน
แม่นบางแอวนกพงศกรก็
โอ้ยโอ้ย
ว่า
ฮะ
เผาแล้วเพราะ มา
เอา เลยถึกจ้าถึกจ้าถึกจ้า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 
โอ้ย
กูยี่ขึ้น
โอ้ย
เอ้ยไม่ใช่
อ้าว บัว พยาน
หลา เดี๋ยวพวกมักท่าไหนดีเดี๋ยวมักก่อนมึงเห็นจังสิ
เอาไง เขาเอ็นมาทางขาเพื่อบอเทา
มันเป็นของแท้บ่นาย
แม่นเบิร์ดครับ
ป้าแต่เอวดีไปนี่เย่ป้าผัวนักมวยมาเอาผัวมาล่ำเลยดิ
หัวเจ้าสิตีคอยแล้ว
ล่อเล่นเด้อทีรัก
อ้าว
เอาไปตัว
เออ ให้นกพงศกรเจาะ
โอ้ย
เลยถึก เลยถึกเลยถึก เลยถึกเจาะถึกเจาะถึกเจาะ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 
ให้พวกไข่สีน้ำแน่ปะนะ ที่ผมเก็บมองปวดมาล่ะ
เออ
ใช่ล่ะ
เอ้ยเหรอ
ตรงนี้
โอ้ ไปเรื่อยขึ้นก็ไปเรื่อยครับ
เดาบ้างนึง มันก็เขาเพราะคันขั้นฉีกากนี่แหละ
ไปไปไป
ขึ้นหน่อยแต่แสดง กับแม่หางนั่นเหลียว เฮ้ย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  อย่าพออย่าพึ่งอย่าพอพอพอแล้วเป็นผู้ชาย พอกับน้องเดียวผัวจะน้องนี่เป็นคนดีที่ว่าหัวเดียวมาเล่นมาเดียวก็ตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นมาโอ้ยคุกกัน โอ้ยเออกันเออว่ากันละบ้านลูกมาดูเด้อ เอสนะ เป็นคนเดียวเลยก็มีได้เดินทางมาพ่อแม่แม่กระดูกหลอกแม่ติดเอา แม่แสง แม่มันขามไปเมื่อไหร่แม่รู้จักลูกโป่ง แต่หาหนูอยู่หลังบ้านเด้อ ให้ได้พ่อเด้อ ขอบคุณค่ะยังก่อน กูว่าคักว่าแน่แต่เหี้ยดอกไม้ไปใบหีแน่พอละ มึงว่ากูสิยานอยู่บ่ล่ะ
เอา
เลยตึกจอกตึกจอกตึกจอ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 กกับแม่หามนั่นเร็ว ให้ขึ้นมาได้ทีละมันหันกล้องไปไม่ได้
พ่อกับน้องเหมยไม่สอนรับเรื่องตะก่อนวันนี้รับบทเป็นกะลีนะครับ
เออ ให้เมียบ่เมียดอกสู เคยใส่มงกุฎตั้งแต่ตอนหัดรับใหม่ๆตอนนั้นยังซิ่งอยู่แต่ว่าตอนนี้แฮงก็มาใส่ใหม่บัดไปยืมไปไปยืมของหลานมาใส่บัดนี้
สิ เขาผู้ใดนี่
ของอาอาย มันอยากแมวขึ้นน้องอาอายนะออกมาเอ้ยเดี๋ยวแฟนเพลงกรีดการที่ยังอาอายแท้ขอไปยืมใส่ในเด้อนั่งเด้อ
เออ
ใส่ออกมาแล้วเดาก็บ่ได้ว่าทีนี้ทั้งหนักหัวทั้งหนักหีหาขวมันนี่ก็ได้
โอ้ยเนาะ
สิบนิ้วของดอกไม้เป็นบ้านสมสุขกราบสวัสดีค่ะ
บอกครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักด้วยนะคะขอกราบนมัสการค่ะท่านพระคุณเจ้าที่อยู่ในวัดในว่าค่ะภูมิเหตุศักดิ์หลักบันลักเมืองที่ปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเฮาเบอร์สุขุสุคนมณีดอกไม้เพชรผ้าสมสุขค่ะสิวารับเชิญกับพ่อแม่ดอกมาขอขืนหันน้ำนองเนื่องจากว่าเจ้าของบ่มีงานนะคะ
เอาของขวัญส่งถ่ายปีเก่าพี่น้องมนุษย์สมบูรณ์ครับ
เอ อ มามามาส่งไผ่ปีเก่า
แมนครับ
ก็เลยมามากับนกพงศกรมาฝากเสียงร้องเสียงลำกับนกพงศกรให้เป็นของขวัญพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโนนสมบูรณ์
แมน ตะกี้นกพงศกรน้อยๆก็ได้อาศัยอยู่บ้านโนนสมบูรณ์
พี่ลีนี่เคยอยู่นี่ตี
แมน แมนครับนามสกุลแสนปากดีครับอยู่บ้านปะหมอนเนี่ยใกล้ๆวัดนี่ละ
โอ้ ติดวัดเลยเนี่ย
บ่ติดใกล้ๆก็ยังใกล้ๆเอ้ยสอบไปจังหวัดไหนนี้มาใกล้ๆ
ใกล้ๆเชี่ยมเชี่ยมว่ะเยี่ยมเยื้อง
กันว่าได้อยู่บ้านนี่ยี่นี้ก็เจ้าสิกล้าเอื้อนบักนกบ่
พี่น้องก็ได้เอิ้นบักนก
ซอยเอียนะอ๋อ
โอ้ยเนาะ เอาเอาจังสี่พี่ดอกเมยนะครับฝากผลงานนะครับหมอลำซิ่งดอกเมยเพชรนภาสมสุขรับงานเต็มวงคือกันครับพี่น้องมีการมีงานอย่าลืมเอินใส่เอินหาครับหมอลำพีหมอลำดองทำมือเด่นนกพงศกรว่างๆกับไปล่ำคู่กันกับดอกเมย
ครับ ค่ะ
นะครับผมเอาวันนี้ไปแต่งตัวพ่อพี่น้องส่วนลำเลืองตะก่อนกันแล้วกัน
สิได้มาล่ำเรืองต่อก่อนค่ะมื้อนี้ล่ำเรือง
อิทธิพลคนเสือซาน้ำตาโสเพณี
แสดงเป็นนางเอกขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับบทบาทนี้จากหัวหน้านกน้อยดอกไม้เป็นนางเอกเอาตีบ่แม่น
โอ้ ย น้องแพ้วเป็นนางเอก
เขาล่ำเลียงกะลี
เอาตี
ครับ เอาครับขอ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอฝากพระเอกจากเมืองอุดรธานีนะครับเป็นใจพี่น้องน้ำแน่ลูกหลานพี่น้องชาวนำโสมพระเอกหนุ่มเสียงวิเศษน้องเคนศิลสิทธิ์ครับ